สวัสดีครับ พบพ้อกับอีสานบ้านโพนไคคือเก่าครับ มันมาตึกแห หากับข้าวเที่ยงครับ มากับทีมงานคือเก่า อีซีตันคนเดิมนะครับ นะ เตรียมห่อข้าวห่อน้ำมากับแจ่ว บ่มีฮอดปลาครับ มาหาปลากินเที่ยงก่อนเพิ่นว่า ไปครับ ติดตามครับ บาทแรกครับ บาทแรกนี่ บาทแรกแหกหมาน มันสิหมานคือเขาอยู่บ่ บาทแรก อ้าว จวด อยู่ถงอยู่ท่าครับ ทางเพิ่นก็สูบน้ำเข้านา คลองบ่ สายกระไดมันน้อยโพด มันดึงมันเจ็บมือของเจ้า มันบ่ต่ำบ่ นี่ดองอยู่ปลาน้อย นี่ปลากด เออ รายการ ครับ ปลากด ได้ปิ้งแล้วนี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ เอาครับ ถ้าเบิ่งครับ บาทต่อไป เอาครับ บาทสองบัดนี้ เอาวัว ทั้งคนทั้งแหลงนำกัน ทำไม แล้วโดดลงน้ำ ฝนก็บ่ตกเนาะ
ใหญ่ ดูด ดูด ว่าจะตองสลาม
เอา สิเป็นจังใดเนาะ กับบาทสองมันสิได้อยู่บ่ คืออยู่บ่
ไข่บกแป๊กบกแป๊ก
เด้ ปลาขาวได้อยู่
บ่แข็งพี่น้อง บ่แข็งเลยครับ ล็อกไว้ก่อน
ไปครับ พอได้กิน พอได้ปิ้ง กินเที่ยงกับพอแล้ว ครับ โอ้ แดดก็ฮ้อนแท้ อ้าว จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ จั่งใดก็ได้
ผม
อีสานบ้านโพนไคก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ย ไปครับ ไป บาทสามบัดนี้ อ้าว จวด พอได้กินอยู่ครับ ตึกอยู่นี่ก็ได้ หนองธรรมชาติ หนองสาธารณะ ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับหนองนี่ เฮาก็มาหาปลา คนก็สูบน้ำเข้านาครับ
สูบน้ำออกก้า
สูบน้ำออกก้าเสร็จละ สูบน้ำขึ้นไซไปหดผักหดหญ้า
บาทที่สาม
เป็นตาได้ยำอยู่บ่ บาทที่สาม แหม มีติ่งๆ ฟ้าวครับ เป่าสะอาด บาทนี้ แหก็บ่แตะเด้อ เดี๋ยวนี้บ้าน โอ้ย โอ้ ฮ้อนคักครับ มื้อนี้ ยังได้บาทนี้ ปอมันกวนแล้วทางนี้นะ ไปทางกูไป ปลาขะแยงน้อยตัวหนึ่ง พอได้ต้มอยู่ครับ
มันย่านได้ปิ้ง มันได้ต้ม
โอ้ย มันฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย แดดมันก็ผลึกผลือแท้ ฝนเพิ่นไปตก ตกมาเทื่อเดียวแล้วแล้วเลยฝน ฮือๆ มันหยังติดกุ้งแล้วบ่
กินลอยลงน้ำลง
ทางพุ่นมาควัดหนูครับ ไล่หนูอยู่พุ่นทางกู หมาผ่าน
ลักคุณบ่
เออ บายเลย
ไปคุณบ่
เออ แจ๋ว โอ้ ลมพัดเย็นเลยบัดนี้
เออ คือลัก
<laughs> น้ำเลิกเด้อนะครับนี่ทางคุณนะตรงกลาง ต้มหัวรีบแล้วตื้นแต่แถวๆนี้แหละครับนี่ น้ำ
รถโตนะรถขาดรถเหนือรถรถ รถโตบ่
มันประตูอยู่บ่
แข็งแข็ง
นี่ที่มีดเห็นละ ปลาขะแยงตัวหนึ่ง
ปลาคำเขาจะดึง
รอดปัด อ้าวตัว ก็จะเย็นอยู่
น้ำจืดๆตัว เดี๋ยวบักมาจะว่าจืด มันลอย
จะได้อยู่บ่นะพี่น้องเอ้ย มิดจัด ว่านใส่หันละว่านใส่รถ
เฮ็ดหยังบาด
เออ
เห็นติดกับติดกับอยู่ โอ้โห
นี่เอา
มองเองที่นี่
ปลาดองไปแล้วหนึ่งตัว
ตอนนี้คือนะ
โอ้ยขนาดอยู่หมก็ยังเอาแบบนี้
โอ้
ไปพอได้กินแล้วก็มือ
ที่ไหน
โว้ยมีแต่ไหมมันก็บ่ได้แล้วป่า กองไม้อายะอยู่ ครับผลงาน เอาซ้ำนี้แหละพี่น้องเลย พอตอนนี้อยู่ได้กินบ่ได้เอาหลาย เอาครับเป็ดนะกินกันแบบนี้ ได้ ครับ ได้ฮอดปิ้ง ได้ฮอดหนูมาปิ้ง เอ้ย คักคือหยังนี่ มาเซงอยู่ซั่ง นะครับ พามาอยู่มากินบัดนี้ เอาครับ ใกล้สิสุกแล้ว ปลา ได้ฮอดหนูครับ หมาไล่ครับหนู มาพรานจัดการ หนูทองขาวน้อยตัวหนึ่ง พอดีได้ปิ้งกินข้าวเที่ยงครับ ใกล้สิสุกแล้วครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
เริ่มมีหานเลยบาด
มาครับ มา มาครับ มา
ไข่ กินก็ลงกลางหนองแล้วกิน ถ้ามันบ่ออกไปใส่ที่หน้าให้จะหลายนะ น้ำโฮมเต็ม ห้ามพลาด เยอะ แค่สองถุงสามถุงหมดเลย นี่ของตาอันนี้ผม พัก ตักบ้านกลาง ว่า ไข่
เอาครับ อิ่มแล้วครับบาดนี้ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ ฝากแหน่เด้อครับ พี่น้อง กดติดตามให้แน่ กับให้กำลังใจทีมงานนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ